ไอ้สัส ไหนก่อนแต่งเธอเคยพูดกับพี่ไง ว่าแต่งเสร็จแล้วพี่จะไปไหนก็ได้หนูไม่ว่า ขอแค่รักหนูคนเดียวก็พอแล้วสุดท้ายเป็นไง พอกูแต่งเสร็จ <laughs> ไอ้สัส จะออกไปหาเพื่อนก็ไม่ได้จะออกทั้งทีต้องเลือกต้องโกหกตลอด มึงหลอกกูมาแต่งชัดๆ มึงเอากูมาฆ่าชัดๆอดีตกูเคยมีเด็กสามสี่คน แต่พอก่อนแต่ง บอกว่าพี่ ถ้าแต่งกับหนูแล้ว พี่อยากจะทำอะไรก็บอกอยากจะไปไหนก็บอกสุดท้ายเธอก็หลอกพี่ <laughs> มึงจำไว้นะ กูรักมึงกูไม่ไปไหน แล้ววันนี้เป็นเหี้ยอะไรเพื่อนไม่โทรมาเลย จำไว้ <laughs> ไอ้สัส ไหนก่อนแต่งเธอเคยพูดกับพี่ไง ว่าแต่งเสร็จแล้วพี่จะไปไหนก็ได้หนูไม่ว่า ขอแค่รักหนูคนเดียวก็พอแล้วสุดท้ายเป็นไง พอกูแต่งเสร็จ <laughs> ไอ้สัส จะออกไปหาเพื่อนก็ไม่ได้จะออกทั้งทีต้องเลือกต้องโกหกตลอด มึงหลอกกูมาแต่งชัดๆ มึงเอากูมาฆ่าชัดๆอดีตกูเคยมีเด็กสามสี่คน แต่พอก่อนแต่ง บอกว่าพี่ ถ้าแต่งกับหนูแล้ว พี่อยากจะทำอะไรก็บอกอยากจะไปไหนก็บอกสุดท้ายเธอก็หลอกพี่ <laughs> มึงจำไว้นะ กูรักมึงกูไม่ไปไหน แล้ววันนี้เป็นเหี้ยอะไรเพื่อนไม่โทรมาเลย จำไว้